แซ่บไปกาแฟพี่เบียร์
เอาพ่อสุดยอดเลย เอา
นี่ไง
เมากาแฟพูดถึงพ่อ
เมา
เออจริง
ผม
มันกินตอนเย็นใครวะกินแล้วจริง
กินแล้วกัน จังไดมันก็บ่นอนอยู่แล้วบ่ต้องกินให้มันบ่นอน
เอาบอกอีดีดิ
เอ้าสิว่าไง
โอ้ เมาอีดีพ่อเมากาแฟ
โอ้ยอย่าว่า
พ่อเคยเมามาเอาบอกอีดี
บ่
ผมเมากาแฟตอนเด็ก
พ่อกินแล้วนอน
จริงเหรอโอ้ยพ่อกินบ่อยไง
เออ ลืมแล้ว เอ้า
จวดเหรอ
เออสวัสดีครับพี่น้องสุขุมสุขคนครับ
อ๋อนี่ครับ
พอกันในคลิปนี้ครับ
เออพี่น้องครับ
พอดีผ้าลูกๆนะครับมา เตรียมงาน เตรียมงานซิงเกิลใหม่นะครับถือว่า ของ หมอลำเพชรลำเพลิน
ครับ
อันนี้จะเป็นคงจะเป็นล็อตที่สองครับไม่ใช่ล็อตแรกหรอก
ตอนนี้
<laughs> ล็อตแรกผ่านไปหัวหัวใหญ่แม่ตะโพดใหญ่
อ๋อครับผม แม่
นะครับก็ ลุยแล้วอันนี้รอบที่สองครับ มีท่ามี ลูกไส้ครับพระเอกเต้อัตชัย
ครับ
นี่
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นเป็นชัยแล้วใช่ไหม
เอ้ย
ไม่ใช่อัธสิทธิ์แล้วใช่ไหม
ชัยเรามีชัยนะ
อ่า
เออสิทธิ์ก็คือสิทธิ
เอ๊ะทำไมผมไหลยังเลยอะพ่อ
เอาไหล
ผ่าน
ทานทาราโอ้
เย็น ไหลโอ้ตายแล้ว
อ่าทานทาทาราชัยไว้ โอ้โอ้เบียร์ท่านทาราน้ำทงน้ำอ่า
ไหลว่ะ
น้ำสายท่านวะ
ไหลเลยอย่างเดียว
โอ้ยมันจะได้เปลี่ยนนามสกุลใหม่แล้ว
เอาพ่อต้องตั้งอยู่พ่อ
ไอเบียร์สายจวด <laughs> นะครับพี่น้องมื้อนี้ ถือว่า มาเตรียมความพร้อมอีกครับพุ่นทางพุ่นกำลังเอวเอวอยู่ทางพุ่น
กำลังจวดครับเขาเจ้า ทศพร
เขาเจ้า
กำลังเข้าห้องเชือด
โอ้ อันนั้นหมอลำบังคลาเทศ
เตรียมความพร้อมครับโอ้จริงได้ฟังเพลง เขาเจ้าไป พักหนึ่งครับโอ้รู้สึกว่าดีได้พอเนาะ
เป็นไง
ก็มีการผสมผสาน
อืม
นะครับในเรื่องของ กรลำเพลินนะครับประกอบด้วย
คือลูก
เอาฟังมึงหันไหม
เอาไปจังในหูว่ามวนมัน
เออ มวนบ่มวนเดี๋ยวฟังคร่าวๆครับเดี๋ยวฟังเขาเจ้า
เอ้
คร่าวๆนะครับ
พอยังว่าท่านเดียว
ครับพอยังบ่ได้ยังยังยังบ่
ท่านได้แล้วเลย
confirm ครับ
อืม
ต้องไงพอ confirm ทีนึงแต่ว่าเดี๋ยวฟังคร่าวๆครับถือว่าเป็นเป็นเพลงหนึ่งนะครับที่โอเคครับถือว่าใช้ได้มีการผสมผสาน หลากหลายครับ โตเพิ่นนั่นแหละ ของโตเพิ่นนั่นแหละ <laughs> ก็เป็นอินเดีย ครับม่วนดีครับ
ถือว่ามื้อนี้ก็มาทักทายพี่น้องมาฝากพี่น้องนะครับสำหรับทีมงาน ศิลปินในสังกัดนะครับเพชรลำเพลินนี่ครับ สังกัดจักหน้อยที่ค่ายผู้ใหญ่บ้านสายจวดนี่ครับ ค่ายสายจวด โดยตรงเลยจักหน้อยนี่ นะครับก็สิคอยเฮ็ดค่อยๆสร้างทีละนิดทีละน้อยตาม ความสามารถล่ะพี่น้องครับเพราะว่าเราก็มองเห็นลูกแต่ละคนที่มีความต่างนะครับแล้วก็มีความสามารถจะคอยทยอยเฮ็ดทยอยเฮ็ดนะครับก็บ่ได้ว่าจะมีแต่ชุดนี้ครับชุดนี้มาก่อนอ่าแล้วก็ชุดต่อไปหรือล็อตต่อไป
ครับ
นะครับที่เราได้เตรียมไว้ความพร้อมบ่ว่าสิเป็นทางศิลปินฝ่ายหญิง
อ่า ครับ
นะครับอันนี้ก็ศิลปินฝ่ายชาย
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นศิลปินทางด้านศิลปินตลกอย่างนี้เขาผู้ใหญ่บ้านก็มีการที่จะได้เตรียมความพร้อมอยู่ครับอันนี้คือเป็นคอนเซปต์ที่ที่เตรียมที่สิเฮ็ดมาแต่ใดนะครับเพราะว่าบ่บ่ช่วงไหนก็ช่วงหนึ่งที่ผมจะเฮ็ดนะครับมันอยู่ที่จังหวะและความพร้อมนี่ก็คือทางนี้ก็สิความสามารถทางด้านลูกก็สิทางหมอลำเพื่อนนะครับน้องเต้น้องอ่าพี่เบียร์นี่ก็จะถนัดสไตล์อินดี้หรือวาไรตี้หรือพันธุ์ผสม
ครับผม
หมอลำล็อกอย่างนี้บ่
ครับก็แล้วแต่พ่อพิจารณา
ถ้าหมอลำเพลินจ๋าก็จะ
ก็
อีกอีกสไตล์หนึ่ง
ใช่
นี่ครับ
ครับ
นี่ครับแล้วก็ทางคุณนี่กำลัง
อ๋อ
อันนี้ก็คือกำลังหมายถึงว่าซ้อม
ครับ
ซ้อมเสียงก่อนเพราะว่าต่อไปก็สิให้ใส่ไก่ไว้นะครับใส่ไก่ไว้ว่าโทนเสียงหรือคีย์เสียงมันสิเข้ากับคีย์ตัวใดที่อาจารย์ที่เพิ่นจะได้อาเรนดนตรีทำดนตรีมานะครับเป็นไงพี่เต้
ครับ ครับพ่อครับ
เคยมาเที่ยวบ่ของอัด
โอเคครับ
นี่แหละถือว่าครั้งแรกในชีวิตที่เป็นการจุดประกายเป็นการสร้างเขาเรียกว่าสร้างพลังสร้างเจ้าของน่ะความสามารถถ้าถึงจังหวะมันไม่แน่
ครับพ่อ
มันไม่แน่หรอกคนเฮาคันมีความสามารถก็จริงๆแล้วก็อยู่ที่ความอดทนกว่าสิเป็นกว่าสิเป็นศิลปินได้มันบ่ง่ายๆเด้ลูก
ครับ
ต้องมีความอดทนศิลปินสมัยเก่านี่อ่าถ้าทำสัญญาหกปีถึงเจ็ดปีหรือสิบปีแล้วแต่บริษัทกว่าจะเข้าไปทำได้บางเที่ยส่วนสิเพิ่นสิไปเตรียมความพร้อมปีสองปีสามปีจังเฮ็ดนี่หาลางคน
ครับ
มันบ่แม่นว่าเข้าไปคันเจ๊งอีหลีพุ่นน่ะเขาจังเฮ็ดเลยแต่ทุกวันนี้ด้วยโซเชียลด้วยโลกใหม่นะครับถ้ามีความสามารถเราก็ลุยเลยนะครับจังหวะโอกาสก็ฝากพี่น้องสำหรับลูกๆนะครับสุขุสุคน
ครับ
เอาต่อไป
เอาเต้ไป
เอาเอาพี่เต้ไปใส่เสียงเอาโทนเสียงตัวเองเกินลำเพลินเกินอะไรไปเลยพอเจ้าข้าวก่อนเพราะว่ารอของจริง
เต้ไป เอาแล้วพี่น้อง
เห็นอาจารย์ไปละแนะนำเนี่ยลูกเดี๋ยวเห็นอาจารย์ไปรู้จักมันท่านแนะนำนี่แหละอันนี้เอาเร็วๆป่ะพี่เจ้า
เสียงแล้วพ่อได้อยู่ เสียงเบิด ได้อยู่ได้อยู่
เออเอาเดี๋ยว
พ่อ
เออไอ้คือเจ้าก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนพอดี
ไปล่ะไปล่ะ โอ้อาจารย์อาจารย์กระเดาวะครับเนี่ยสวัสดีครับสวัสดีครับ
เจ้าใส่แต่กางเกงในเห็ดหยัง
สวัสดีอาจารย์
อาจารย์
เอ้ยล่ะมาพี่แล้ว
ขอเขาน้ำเลยพ่อ
เอาใส่ใส่ใส่มาแล้วจะตัว
สวัสดีอาจารย์
ขอเขาน้ำหน่อย
ไหม
เอาเอา จวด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 ให้ได้เด้ออาจารย์งวดนี่ เอาพี่เต้เข้าไปใส่เสียง
เอาเจ๊ไหม
เข้าไปใส่เสียงละ
อยากก็เลย
เป็นลำเพลินกันเลยขี้ปกติขี้
อ่าไปเลยดูของใส่หูฟัง บอกว่าใส่เบื้องหน้านักร้องนะนะมันจะ
นี่นะ นั่น
ตู้เพลงเขามาตั้งแต่ใส่
เอามา ไว้มาพี่ จับมาเลยนั่นแหละนี่ ดูฟังเนี่ย มายืนอยู่ตรงนี้ โอ้โหเจ้าของฟังเสียงของ เข้ามานี่ เดี๋ยวดับ นี่ละประมาณนี้เลยนี่แหละเดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์ ยินเสียงเจ้าของว่าอาจารย์มาเปิด
อ่า นี่ป่ะเอ๊ะ
ว่าไงอาจารย์
ยินดูครับ
อ่า บอกซื้อแท้แล้วก็ซื้อในเพจแล้วก็ลองเพลงสามนิดนึงให้ได้เบอร์หนึ่ง
อืม
อ่า
ทิ้งสัตว์เลย จับใส่เทียแรง นี่แต่ละคน นะครับ ศิลปิน
นะครับชื่อ เต้อรรถสิทธิ์หอมสมบัตินะครับชื่อเฟซ เต้อรรถชัยเพชรลำเพลินครับ
ฟังนี้มาฟังนี้
เอ็นกายลงนอนกอดหมอนเคียงร่าง คิดเห็นหน้านวลนาง สุดอ้างว้างหัวใจอาวรณ์ ชะตาสวยเกิดมาเป็นคนสวยสิขอเดินทางใหม่แม่นางเอ้ยคันแม่นใจบ่แน่จะแลแล้วผ่านเห็นเป็นผู้แพ้จากความรักเคยหวานทรมานเดนอว่าพ่อที่แล้วแนวคนแพ้คือแพ้ขาดครึ่งคือเซิงขาดคนน้ำล้นผ่านกายเจ็บปวดให้ใจพี่นักหนาเจ็บปวดให้ใจพี่นักหนาวันวิวาเธอส่องพี่นางของความกุมพี่นางของความกุม
โอเคอ่ะไปเบียร์
ครับ
ครับ
มาแล้วน้องเต้อัจชัยเอาพี่เบียร์มา เข้าห้องเชือดทีละ
อืมอยู่โทษเสียงข้อมูล
ทีละคนทีละคน
อยู่
เอา
เสียงบ่คือบ่โทษบ่คือกันง่ายง่าย
นะครับคนละโทนเลยดิ
เนี่ย
อะไรวะโทษทีโทษได้ได้
ตามไป นี่
มันมันต้องมีบาทของไผของมันน่ะ
คนละสไตล์มันมีความหลากหลาย
อืม
นะครับ
ใส่หูฟังไป
ได้แล้วครับอาจารย์
อ่า
ใช่
อ่าแนะนำเจ้าของแล้วก็ซื้อเฟซ แล้วลองเพลงสาหนึ่งเพลงเร็วหนึ่ง
ครับผม
อ่าไป
สวัสดีครับผมเบียร์ท่านทราเพชรลำเพลินครับ
วัดเสียง
อ่ามือนี้กะ
เบียร์
อ่าสิมาเทสเสียงนะครับเนาะส่วน Facebook กะ เบียร์ทันทราเพชรลำเพลินครับ
อ่าเพลงสาหนึ่ง เร็วหนึ่ง
ไอ้กวดนี้
ดี กวดใส แม่อวยพรให้ ตอนเอาไฟ ผูกแขน อยู่ดีเด้อ ลูก ไฟขาวเส้นนี้ ที่แทน เหมือนแม่กอดไว้อ้อมแขน ให้ แก่นคือคำแม่ เว้า แม่อยากเห็นหน้า บักลาจากมาหลายปี เงินหอดบ่มี ได้ส่งหลายคือลูกเขา แม่เจ็บแม่ไข้ หูบ่อยากเห็นหน้าเจ้า อยากให้ ลูกหลามา เว้า มาเอิ้นเอาขวัญให้แม่
ใช่ละ เสร็จแล้วเนาะ
เสร็จแล้ว
พอดีก็ถือว่าใส่ไก่ไว้บางส่วนแล้วคร่าวๆเดี๋ยวพี่น้องก็ติดตามต่อไปนะครับเมื่อนี้ก็ข้าวเจ้าทศพร
ครับผม
น้องเต้อัจชัย นะครับ พี่เบียร์ทันทรา จะไม่ทาราแล้ว <laughs> นะครับเจอกันครับพี่น้องขอบคุณทุกๆกำลังใจ
เบียร์ลำพูน เพชรลำพูนโอ้
นะครับ เรียบร้อยเรียบร้อยไปล็อตที่สอง <laughs> พี่น้องติดตามเด้อฝากกำลังใจครับ เอฟ ซี แฟนคลับสุขุสุคน ถือว่าเป็นอีกบรรยากาศหนึ่งให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมครับ
ครับผมครับครับ
ขอบคุณครับขอบคุณอาจารย์หลายๆครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ขึ้นสูงหลายครับไปบ่ได้เลย
ผู้อยู่เบื้องหลัง
กำลังจะมั่งของมัน เก็บของลง อ่าอันนี้ก็จะซุ่มไก่คู่เพ่ง
ครับ
ตั้งทุ่นเสียง เออ
ครับ
ประมาณพัดพูดกันได้ครับ
จวดต่อไปเดี๋ยว อีกจักสองสามมือรอดไม้เข้ามาอีก
ครับ
<laughs> ศิลปินเอ่อผู้ยิ่ง โอเคครับอาจารย์ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ